นาท ภูวนัย ชื่อนี้ถ้าถามเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่มีใครรู้จัก แต่ถ้าถามคนที่มีอายุสัก สี่สิบ ปีขึ้นไปจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ในฐานะพระเอกหนัง พระเอกละคร แล้วก็มีตำแหน่งทางราชการใหญ่โตมาก ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณก็คือตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับงานในวงการคุณอานาถรับงานแสดงทุกบทบาท ทั้งบทของพระเอก บทคนดี บทร้าย มีผลงานการแสดงทั้งหนังทั้งละครมากมาย แล้วก็ยังได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก จากภาพยนตร์เรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณแสดงคู่กับคุณภาวนาชนะจิต และคุณภัทราวดีศรีไตรรัตน์ สำหรับประวัติของคุณอานาถมีชื่อจริงก็คืออุดมพร โคตรฮิรัน เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี เกิดที่กรุงเทพ เป็นลูกชายของพันตำรวจเอกพิเศษสิริโคตรฮิรัน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากับนางพันพิมพ์โคตรฮิรัน เรียนจบชั้นมัธยม แปด ที่โรงเรียนสันติราษฎร์บำรุง จบคณะรัฐศาสตร์การปกครองจากมหาวิทยาลัยซีบาสเตียน กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ พอเรียนจบมาก็สอบเข้ารับราชการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตำแหน่งแรกที่รับก็คือดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ต่อมาก็ได้ย้ายมาเป็นปลัดอำเภอเมืองนครนายก ต่อมาก็ได้มาเป็นนายอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น จนมาถึงตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณราชการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณอานาถรับราชการไปด้วยแล้วก็ทำงานในวงการไปด้วย ซึ่งคุณอานาถมีเวลาแสดงหนังเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดราชการเท่านั้น จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของคุณอานาถ เนื่องจากคุณอานาถในวัยหนุ่มเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาหล่อเข้มแบบชายไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ได้มีคนติดต่อให้ไปแสดงละครการกุศลทางช่องเจ็ดเรื่องลาก่อนน่านเจ้า สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์คุณอานาถมีโอกาสได้รู้จักกับคุณมิตรชัยบัญชาที่งานวันเกิดของญาติผู้ใหญ่ของคุณอานาถที่อำเภอบางแสน จังหวัดชลบุรีที่คุณมิตรชัยบัญชามาร่วมงานด้วย ก่อนที่คุณมิตรจะเสียชีวิตประมาณสองเดือน พอคุณมิตรเสียชีวิตคุณอานาถก็มาร่วมงานศพของคุณมิตรคุณวิเชียรสงวนไทยเห็นคุณอานาถก็เลยชวนมาแสดงหนัง พร้อมกับตั้งชื่อให้เป็นนาทภูวนัย จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ คุณอานาถก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกออกมากับบทพระเอกก็คือเรื่องแม่สีไพร แสดงคู่กับคุณเพชรราชวราช หนังเรื่องนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอานาถเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็มีผลงานตามมาอีกสามเรื่องก็คือเรื่องขวัญใจลูกทุ่ง เรื่องหมัดสังหาร เรื่องหัวใจป่าต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตามมาอีกสามเรื่องก็คือเรื่องคู่กรรม แสดงเป็นโกโบริ แล้วก็ยังเป็นโกโบริคนแรกในฉบับภาพยนตร์อีกด้วย เรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ เรื่องน้ำซ้อทราย หลังจากนั้นคุณอานาถก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอีกมากมาย บทบาทที่รับในช่วงแรกก็จะเป็นบทพระเอก ต่อมาในระยะหลังคุณอานาถก็เปลี่ยนมารับบทบาทที่หลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบทพระเอกบทพระรองบทคนดี บทตำรวจ บทร้าย คุณอานาถมีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์เกือบ หนึ่งร้อย เรื่อง เรื่องล่าสุดที่แสดงก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องมงสงครามวีรบุรุษ คุณอานาถเข้าสู่วงการละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม กับละครเรื่องลาก่อนน่านเจ้า หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงละครเรื่องล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือละครเรื่องกรงน้ำผึ้งทางช่องเจ็ด รวมๆแล้วคุณอานาถมีผลงานการแสดงละครประมาณ หนึ่งร้อย เรื่อง อย่างเช่นเรื่องคุ้มผาคำ เรื่องหมูแดง เรื่องอายารักษ์ เรื่องค่าแห่งชีวิตเป็นต้น คุณอานาถทำงานในวงการควบคู่ไปกับรับราชการจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณอานาถก็ได้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชัยภูมิ เขตสองในนามพรรคเพื่อแผ่นดิน แต่ก็ไม่ได้รับเลือกตั้ง สำหรับชีวิตส่วนตัวคุณอานาถสมรสกับคุณนิตยาปานถึก ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมทั้งคู่แต่งงานกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี มีลูกทั้งหมด สี่ คน ลูกสาวก็คือคุณจารุศิริภูวนัย ซึ่งก็เป็นนักแสดงเช่นกัน สำหรับสุขภาพคุณอานาถมีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจเป็นหนักถึงขั้นเคยเข้าห้อง ไอ ซี ยู หลายครั้ง สำหรับชีวิตปัจจุบันคุณอานาถมีบ้านอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีบ้านทั้งหมด สาม หลัง มีสวนอีก สิบ ไร่ปลูกต้นไม้ทุกอย่างที่กินได้ในสวน มีความเป็นอยู่สุขสบายดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ปัจจุบันคุณอานาถไม่ได้รับงานในวงการแล้ว เนื่องจากอายุมากขึ้น